ฉันล็อกห้องแล้ว อุ๊ย มีคนเคาะห้อง
นี่คือโฉมหน้าของคนที่กรี๊ดอยู่ข้างนอก
ว้าย
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I
อ๋อทุกคนหนูถามอีกอย่างหนึ่งสิ ก็คือแบบข้างในก็เป็นฟิล์มเหมือนกันเหรอ คือเสร็จแล้วก็ ลูกออกมาก็เหมือน ใครกรีดคะ <laughs> คือลูกออกมาเราก็เอาไปล้างเหมือนฟิล์มปกติใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องซื้อฟิล์มมาใส่เข้าไปปกติใช่ไหม เอากลับบ้าน เอากลับบ้าน เขาทำอะไรกัน ไม่รู้ <laughs> ใครโดนตีคะ ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ ฉันล็อกห้องแล้ว <laughs> แย่มากฉันล็อกห้องแล้ว อุ๊ย มีคนเคาะห้อง
โอเคอยู่ไหม
ไม่อยู่
ช่วยด้วย
ทำไมไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่
อ้าวเหรอช่วยทำไม
โอ้โห
ก็ไลฟ์จับแมลงสาบไปเลยสิคะ มาเร็วช่วยด้วย
ไลฟ์อยู่
ช่วยด้วยช่วยจับแมลงสาบหน่อย
นี่คือโฉมหน้าของคนที่กรี๊ดอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวเข้า
จริงอะ
ช่วยด้วยช่วยพวกหนูก่อน
ก็คือมีปีเตอร์บุกห้อง มีปีเตอร์บุกห้อง
มันอยู่เดิมมันยังอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหน
นี่
มีถุงพลาสติกปะ
มีนู่น
ถุงพลาสติก อยู่ในเนี่ยเหรอ
ใช่น่า
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจับไป
แต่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 
อยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงกันทิชชู่อ่ะ ว้าย
เฮ้ยไม่ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัว ถ้าไม่ใช่จิ้งจกที่ไม่กลัว
ว้าเก่งมากค่ะ
อุ้ยมันตัวจิ๋วอยู่เลย เอาไปไหนดีอ่ะ
เอาพี่ให้พี่มินเลย
อันนี้ถือว่าตัวจิ๋วเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ไม่ค่อยใหญ่ อยู่ไหนสุด เย้ ได้มาแลงสาบแล้ว
เอ๊ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะมินมิน
มันอยู่ในไหนในนี้
มันมันตายยัง
เผื่อไม่ได้ค่ะ
ยัง เฮ้ย
แค่ชอบไว้ในนั้น
โอเคเก่งมากขอบคุณนะ
จ้า
มันจะไม่เกิด
ทุกคนหนูเก่งไหม <laughs> คือถ้าไม่ใช่จิ้งจกนะหนูไม่กลัว <laughs> มาเถอะไอ้เจ้าแมลงสาบ <laughs> อยู่ห้องหนูไม่รอดหรอก ไม่เคยเห็นเลย ล้างมือซะหน่อยหนึ่งกุบ เก่งมาก <laughs> ตอนหนูได้เปิดเป็นบริษัทกำจัดแมงสาบ ล้อเล่น <laughs> คือตัวเดียวไม่กลัว แต่ถ้ามาหลายตัวไม่ไหวหรอกกลัว ถ้ามาหลายตัวน้องก็กลัวเหมือนกันนะคะให้มินมินจับแมลงสาบเหรอ <laughs> ก็ว่าทุกคนกลัวไง ขอโทษนะเจ้าแมลงสาบ <laughs> กระทุ้งอย่างกระจัดเกม <laughs> ตาลูกไม่มือเปล่าใส่ใส่ ใส่แบบเป็นถุงพลาสติก ถ้าให้จับด้วยมือเปล่ามันก็ไม่ชอบหรอกเพราะว่ามันสกปรกแผ่เมตตาให้น้องด้วย น้องไม่แต่ว่ามินไม่ได้ฆ่าเขานะมินแค่จับใส่ถุง <laughs> เอาไปใส่ถังขยะแล้ว เอาไปใส่ถังขยะ มันตามเพื่อนมาลุมแน่ น่ากลัวนะ คิดว่ามีงูบุก มันคือแมลงสาบค่ะทุกคน ทำไมกลัวจิ้งจก ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบจิ้งจกอ่ะ แบบ มันตัวนิ่มๆอ่ะ ไม่ชอบ <laughs> มีคนผมก็ชอบนะคะจะจับแมลงสาบแต่งงานกันไหมคะ <laughs> แม่พี่จับจิ้งจกด้วยมือเปล่า ไม่ไหว ใช่แบบจิ้งจกส่วนใหญ่คนจับด้วยมือเปล่ากัน เพราะว่าถ้าคนเอ็นดูจะชอบเลยนะ คนที่ชอบจิ้งจกจะชอบเลย แบบสามารถจับมาแบบลูบหัวเล่นได้แบบไม่ไหว เห็นแล้วแบบอ๋อ ไม่ไหวค่ะ อ๋อเออจริงแต่ตั้งแต่เลี้ยงแมวอะนะหมดปัญหาเรื่องจิ้งจกเยอะมาก คือปกติบ้านมินก็เป็นบ้านที่แบบมีจิ้งจกอะไรเงี้ย แต่พอมีแมวปุ๊บโอ้โหแมวไล่กวดจิ้งจกจนแบบมีก็คือซ่อนนะคะ ไม่มีไม่มีหน้าโผล่มาให้เห็นอะจริงมินสบายใจมากมันแบบว่าดีมากเพราะมินไม่ชอบไม่ชอบจิ้งจก แมวแบบไล่ตะครุบหมดแหละทั้งคู่เลย แต่ว่าซูซี่จะจับเก่งกว่าล็อกกี้ล็อกกี้ไม่ค่อยเอาอะไร ล็อกกี้แบบไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัด แต่ว่าถ้าบทจะเล่นนางก็เล่น แต่บทจะขี้เกียจก็คือฉันไม่เอาอะไรเลย คือก็วิ่งผ่านหน้าฉันไปเลยฉันฉันไม่ยุ่ง ต้องแล้วแต่อารมณ์พี่กี้ด้วย Official ต้องให้ค่าจ้างเพิ่มค่ะ ไม่เอาเดี๋ยวเขาให้หนูจับทั้งทั้งหอไม่ไหว จิ้งจกหนูไม่มีแต่น้องชอบไปพากิ้งก่ากับงูมาเข้ามา ว้าว อ๋อ แมวใช่ไหมคะ เออแต่แมวบ้านหนูไม่ค่อยอ่ะ ถึงขนาดแบบถ้าจับนกหรืองูอ่ะไม่เคย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงปล่อยด้วยแบบไม่ได้ให้ออกนอกบ้านอะไรเงี้ย คือวิ่งหนีปุ๊บฉันก็ตามกลับบ้านเลย <laughs> แมว ใช่ใช่ ทุกคนคะเดี๋ยวหนูจะไปแล้ว หนูคิดว่าหนูจะต้องไปทวน blocking ซ้อมเต้นกับเพื่อนแล้วก็เอิ่มทานข้าวนะคะ วันนี้ก็มาสนุกแบบกรุบกริบไปแล้วทุกคน เพราะว่าเที่ยงแล้วเดี๋ยวทุกคนไปกินข้าวแล้วกลับไปตั้งใจทำงานในยามบ่ายต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ หนูก็จะต้องไปซ้อมเต้นเหมือนกัน ด้วยสมองอันน้อยนี้ที่จะต้องจำ blocking เอาเป็นว่ายากเหมือนกันนะคะ ทุกคนเราจะผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะคะ <laughs> ฆ่าแมลงสาบก่อนไป เธอฉันไม่ได้ฆ่านางนะเมื่อกี้ฉันแค่คลุบแล้วฉันก็ปลุบม้วนเข้ากระดาษ เออมันไม่ได้ทุบ ไม่ได้ทุบหัวน้องเลย <laughs> รอไปเชียร์วันศุกร์นะ ขอบคุณค่ะ เหมือน อ๋อ ไม่รู้ว่าประกาศหรือยัง เออ โอเค รอเขาประกาศ ทำไมมีประกาศงานอะไรงานเลยเหรอ มีวันที่ยี่สิบห้าแต่มีไม่รู้เขาประกาศหรือยัง ฉันจะโดนอะไรไหม <laughs> เจอกันจ้า เจอกันค่ะ ไปแล้วนะทุกคนทานข้าวให้อร่อยนะคะ ไว้เจอกัน มูมูนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย I am forty-eight Application.
สวัสดีปีใหม่แล้ว ขอไทยจงแคล้วปวงภัย สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน